สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับวันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคม 2564 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องสนใจสามารถแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ ในเดือนนี้นะครับ ก็เล็งเห็นหลายๆคนนะก็อาจจะอยู่ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำรวมถึงอยู่ในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดงนะครับก็จะต้องมีการกักตัวมีการขาดรายได้มีการ รายได้เยอะแยะเนาะก็เลยเล็งเห็นตรงจุดนี้ลดค่าครูและค่าทำนายลงนะครับใครสนใจสามารถแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนกรกฎาคม 2564 ซึ่งเป็นช่วงกลางปีพอดีเนาะของ 2564 นี้ โดยภาพรวมนะครับจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 6 ดวงนะครับค่อนข้างมากพอสมควรและมีดาวพุธย้ายราศี2รอบอีกแล้วนะครับเนื่องจากดาวพุธเดินเร็วนั่นเองคือดาวประจำตัวเนาะ เดิน2รอบทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวดวงแรกกันเลยนะครับก็คือดาวพุธเนี่ยโคจรย้ายราศี ในวันที่2กรกฎาคม64เข้าสู่ราศีเมถุน ทับราศีเกิดได้ตำแหน่งเกษตรนั่นเองนะครับในปีนี้ คือรอบละปีนะครับในทุกๆช่วงนี้แหละนะครับดาวพุธก็จะย้ายเนาะ มิถุนากรกฎานี้แหละ ของทุกๆปีได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึง วาสนาของเราเข้มแข็งตัวเราเข้มแข็งนะครับทำอะไรก็ได้นะครับหมายความว่าพร้อมที่จะปลุกลุยทำในสิ่งที่ต้องการ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ดีงามเพราะว่าดาวพุธหมายถึงวาสนาวาสนาที่เป็นเกษตรคือความเข้มแข็งนั่นเองคือความมั่นคงนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับในเดือนนี้นั่นเองนะครับ1เดือนเต็มเนาะจากวันที่2กรกฎาคมไม่ถึง1เดือนเต็มต้องขออภัยเพราะว่าดาวพุธจะย้ายราศี2ครั้งในเดือนนี้ก็ประมาณ18วันนะครับน้อยเนาะคือครึ่งเดือนกว่าๆเองเนาะก็ข้อดีข้อเสียมันอย่างนี้แหละครับว่าถ้าเดินเร็วเนี่ยมันอยู่ในภพเสียมันก็ดีเพราะมันผ่านพ้นเรื่อง ปัญหาไปได้เร็วแต่ข้อเสียคือมันอยู่ในภพดีภพวาสนาของเราดันอยู่แป๊บเดียวแล้วมันก็ไปเนาะ ก็ไม่เป็นไรอย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภโชคลาภให้มาแบบนี้ก็ต้องแบบนี้เนาะ ทุกอย่างเราต้องพึงพอใจในสิ่งที่ตนมีคือไปวางแผนออกแบบดีกว่าว่าทำอย่างไรให้มันได้มากดีกว่าอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจกับสิ่งที่มันเป็นเพราะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับฟ้าลิขิตมาแบบนี้เราก็ต้องทำแบบนี้เนาะทีนี้ ดาวพุธเป็นเกษตรเนี่ยเกิดความเข้มแข็งขึ้นนะพยายามใช้สติในเดือนนี้แล้วทุกอย่างจะได้เร็วได้ มั่นคงขึ้นในอย่างแบบ ปุ๊บปั๊บจับพลันเลยนะครับเพราะวาสนามันเหมือนกับ คนที่มีศักยภาพที่เต็มที่อ่ะเหมือนกับคนที่มีอายุ กำลังโอเคอะแล้วมีศักยภาพในการกิน คือดาวพุธก็หมายเหมือนกับตัวเราที่แข็งแรงกินได้ทุกอย่างคือหมายถึงว่าพอมีอะไรอยู่ตรงหน้าเรากินได้ทุกอย่างก็แปลว่ากิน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  เราก็คือรับโชครับลาภนะครับมาได้เต็มก็เหมือนกับปากเราที่กว้างที่เราพร้อมละภาชนะนะครับที่จะใส่น้ำอะไรแบบนี้ไอ้คือเปรียบเทียบเหมือนกับฝนตกมาอย่างเงี้ยเราไปลองน้ำเราก็จะได้น้ำที่เยอะอะไรแบบนี้เพราะเรามีศักยภาพในเรื่องของภาชนะรองนั่นเองเนาะก็แปลว่าได้โชคได้ลาภได้เต็มที่ก็คือกินโชคกินลาภได้เต็มที่นั่นเองก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับด้วยการเริ่มต้นต่อไปเริ่มต้นในต้นเดือนเลยนะต่อไปดาวเกตนะครับย้ายราศีดวงที่2ในวันที่9กรกฎาคม64นะครับ เข้าสู่ราศีสิงห์ ในภพสังคมนะครับเหมือน หมายความว่าจะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของสังคมและ การใช้ประสบการณ์ในการเข้าสังคมแล้วจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับคือพูดง่ายว่าเข้าสังคมไปแล้วรู้สึก ต้องสังเกตสังกาเพราะดาวประจำตัวเนี่ยเข้มแข็งหมายความว่าเราต้องรู้จักรอบรู้และสังเกตเข้าไว้นะครับแล้วทุกอย่างมันจะดีดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้แต่ดาวพุธหมายถึงการรอบรู้รอบรู้หมายถึงการสังเกตสิ่งรอบข้าง คือเอาสิ่งรอบข้างมาประมวลผลว่า เราควรจะทำอะไรเราควรหลีกเลี่ยงอะไรสิ่งใดมี ปัญหาสิ่งใดมีประโยชน์มีผลประโยชน์ให้เราวิ่งเข้าหาเลยเพราะดาวพุธเป็นเกษตรหมายถึงผลประโยชน์ด้วยนะครับดาวพุธเป็นดาวธุรกิจแห่งการค้าหมายถึงผลประโยชน์ด้วยนะครับโดยทางอ้อมก็แปลว่า เราเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มๆเนาะก็แต่ต้องใช้หัวนะเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นดาวแห่งสติดาวแห่งการ รอบคอบวางแผนดาวพุธเนี่ยหมายถึงการวางแผนด้วยนะครับ มันจะไปสัมพันธ์กับ ดาวพุธที่ คือหมายถึงว่าเป็นเจ้าของเรือนราศีกันกับราศีเมถุนถูกไหมครับสองเรือนเนี่ยมันหมายความว่าการวางแผน เพราะ ดาวพุธเข้าสู่ราศีกันเมื่อไหร่จะหมายถึงการที่ จดบันทึกแต่ราศีเมถุนหมายถึงการพูดนะครับหมายถึงการสื่อสารดังนั้นเนี่ย ก็หมายความว่าการที่ต้องมีการวางแผนนั่นเองนะครับรอบคอบไว้ก่อนแล้วทุกอย่างจะดีเพราะเดี๋ยวจะเกิดเหตุในปลายเดือนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ ทีนี้ดาวดวงที่3คือดาวอาทิตย์ย้ายราศีในวันที่17กรกฎาคม64นะครับช่วงกลางเดือน ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาจักรนั่นเองนะครับในราศีกรกฎในภพการเงินแปลว่า จะมีการวิ่งเต้นนะครับ มหาจักรหมายถึงการหมุนวนก็คือการวิ่งเต้นคำพยากรณ์หมายถึงการวิ่งเต้นแต่ดาวอาทิตย์หมายถึงอีโก้นะครับอีโก้ก็หมายความว่าต้องวิ่งเต้นเหนื่อยละเพียงลำพังแต่ประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินนะครับหมายความว่า เราวิ่งเต้นเรื่องของสินเชื่อวิ่งเต้นเรื่องของเครดิต การเงินเนี่ย มันมาดาวอาทิตย์หมายถึงเครดิตครับ พอเป็นมหาจักรหมายถึงว่าวิ่งเต้นขอเครดิตวิ่งเต้นกัน ขอสินเชื่อนะครับแล้วก็จะได้มาซึ่งเงินทองที่ดีนั่นเองนะครับเพราะดาวมหาจักรเนี่ยข้อแม้ของเขาคือได้แต่ต้องมีการวิ่งเต้นก่อนแบบนี้ครับ มันหมายถึงว่า input คือ action output คือผลที่ได้จากการ action ก็คือ reaction กลับมาได้สิ่งนั้นเหมือนกันนะครับก็ถือว่ามันจะต้องเท่ากันเท่ากับ input นั่นเอง output จะเท่ากับ input นะครับก็หมายถึงว่าผลลัพธ์จะได้เท่ากับการกระทำเมื่อกระทำมากมันก็ต้องผลลัพธ์ได้มากการกระทำน้อยผลลัพธ์ได้น้อยนะครับเหมือนทำดีที่ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นแหละเป็น input output เหมือนกันนั่นเองนะครับก็ต้องเข้าใจรูปแบบ สิ่งที่จักรวาลนั้น สร้างสรรค์มาแบบนี้เราก็ต้องเข้าใจพอเราเข้าใจเราจะทำถูกทางไปถูกทางและได้รับผลประโยชน์ที่ดีและประสบความสำเร็จได้ง่ายนั่นเองนะครับอันนี้ผมจะสอนและก็เตือนเสมอนะครับให้คนทุกคนนั้นฟังไว้เป็นข้อมูลแล้วทุกอย่างจะเจริญก้าวหน้าแล้วคุณจะไม่มีคำว่าโชคร้ายเลยครับ จะเป็นคนโชคดีตลอดกาลเลยทีนี้ ดาวอังคารนะครับจะย้ายราศีดวงต่อไป เป็นดวงที่4นะครับในวันที่20กรกฎาคม64ย้ายพร้อมกันกับดาวศุกร์วันที่20กรกฎาคมขอโทษนะครับลิ้นพันกัน20กรกฎาคม64เช่นเดียวกันนะครับ ดาวอังคารอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยเป็นดาวธาตุลมสถิตในราศีธาตุไฟกลางธาตุมีกำลังหมายถึง ไฟที่ลามทุ่งอะครับเพราะว่ามันเสถียรมากไฟตัวนี้ดาวอังคารไปกระพือให้ลม ขอโทษนะครับ ดาวอังคารเป็นลมไปกระพือให้ไฟมันลุกโชติช่วงไงก็เป็นไฟลามทุ่งนั่นเองข้อดีข้อเสียมีทั้ง2อย่างข้อดีหมายถึงมี passion มี power มีพลังที่สูงล้นเลย คือเปี่ยมด้วยพลังงานเลยเมื่อเดือนที่แล้วอ่อนกำลังอยู่เลยเมื่อเดือนที่แล้วเบื่ออยากอยู่เลยไม่อยากจะจับไม่อยากจะทำไม่อยากจะลุกขึ้นมาไม่อยากจะหายใจซะด้วยซ้ำนะครับในเดือนที่แล้วมัน อ่อนมันเคลียร์มันเพลียมากเพราะดาวอังคารนั้นเป็นเรือนกับดาวเสาร์มันเกิดความเครียดความกดดันและเป็นนิดด้วยมาถึงอ่อนกำลังมากๆเลยมันคืออารมณ์ที่สั่นไหวนะครับอยู่ในเรือนธาตุน้ำเนี่ย คือลังเลไม่แน่นอนนะครับตรงจุดนั้นทีนี้พอดาวอังคารออกมาละอ่อนจากความเป็น อ่อนแอก็เข้มแข็งมากมากพอแล้วก็เป็นลมที่เสถียรทีนี้พอมันไปเจอไฟมันก็ลุกโชติช่วงหมายความว่าร้อนรน ร้อน ที่อยู่หมายถึงอยู่ไม่เป็นที่ครับมันจะต้องมีการวิ่งเต้นวิ่งเต้นเนี่ยคือการแก้ไขนะ วิ่งเต้นออกไปเพื่อให้มันสงบสติอารมณ์หมายความว่าถ้าอยู่ในที่เดิมเนี่ยมันจะวอดวายไปหมดเพราะดาวไฟลามทุ่งไงมันหมายถึงว่าตัวเองร้อนไม่พอนะทำให้คนบุคคลรอบข้างร้อนไปหมดหมายถึง ความร้อนแรงเร็วของเราเนี่ยจะทำปัญหาสู่ภาวะวงกว้างนะครับต้องระวังเพราะราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศี สังคมของคุณ ใช่ไหมสังคมเนี่ยก็แปลว่าตัวเราเนี่ย ปฏิกิริยาด้วยการ action ที่ร้อนแรงก็คือหมายถึง โมโหตบเปี้ยง ชกเปี้ยงอย่างเงี้ยครับรวมถึง การที่เรา คิดอะไรพูดอย่างนั้นเพราะดาวพุธก็เร็วด้วยนะก็กลายเป็นว่ามันก็จะพูดออกมาสื่อสารออกมาอย่างรวดเร็วกลายเป็นว่าเกิดข้อผิดพลาดเกิดข้อบกพร่องบอกเลยว่า คนเราเนี่ย ต้องใช้สติห้ามใช้อารมณ์นำชีวิต ดาวอังคารมันเบียดเบียนกับการใช้อารมณ์นำชีวิตในช่วงนี้นะครับดาวพุธจะไป ดาวพุธ20พอดีนะครับก็กลายเป็นว่าโอเคดาวพุธจะมาช่วยนะครับก็คือดาวประจำตัวโชคดีที่คุณมีดาวประจำตัวเป็นดาวพุธหมายถึงรอบคอบมากขึ้นแต่มันวิ่งอย่างรวดเร็วมันก็ตกหล่นอยู่นะมันก็ไม่ใช่จะดีอยู่นะนะครับคือพูดง่ายว่าคิดไวทำไวอ่ะง่ายๆนะครับมีความร้อนแรงเร็วในการกระทำเพราะว่าคิดเร็วเกินไปด้วยนะครับตกหล่นอีกสิเพราะดาวพุธเดินเร็วไม่ได้แปลว่ามันจะรอบคอบนะครับก็หมายความว่าตกหล่นเรื่องไม่เป็นเรื่องคือ โฟกัสเรื่องที่ทำมันก็ได้ในเรื่องที่ทำแต่ว่าคือดีแบบ สุดๆพีคไปเลยนะในสิ่งที่ทำแต่สิ่งที่ไม่ได้โฟกัสเนี่ยร่วงกราวเลยคือหมายความว่า ดีสิ่งหนึ่งแต่รอบข้างเนี่ยมันแย่ไปหมดเลยครับ เคยเห็นไหมแบบ ตัวเองโดดเด่นแต่ว่า ทำลายคนอื่นเขาแบบคนอื่นนอนตายเป็นเบือเลยครับ หมายถึงสิ่งที่เราทำไว้อะนำผลเสียหายให้กับคนรอบข้างเยอะแยะมากมายคือพูดง่ายๆว่า เหยียบหัวคนอื่นขึ้นนะครับมันเป็นลักษณะนั้นเพราะว่า มันหักหานน้ำใจดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งโทสะจริตหมายถึงในทางธรรมนะครับโทสะจริตในที่นี้มันหมายความว่า ด้วยความเลือดร้อนรุนแรงด้วยการกระทำที่รุนแรงด้วยการกระทำที่ไม่ทันยั้งคิดการกระทำที่ไม่เว้นหน้าใครเลยนะครับไม่เว้นหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้น คือ แทงได้แทงเลยนะครับฆ่าได้ฆ่าเลยพระดาวอังคารยังเป็นเมกับการเป็นสงครามเนาะมันเป็นดาวแห่งความสงครามก็คือการกระทำที่เลือดร้อนรุนแรงคือหักหานน้ำใจใครก็ไม่สนนะครับก็หมายถึงว่าการกระทำที่รุนแรงการพูดคำพูดที่รุนแรงกับคนในสังคมและถามนะครับผลสุดท้ายเหลือเพียงตัวคนเดียวและยิ่งดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรแบบนี้มันหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันเพียงลำพังเพราะว่าตัวเราเนี่ย เหมือนหนามอะครับหนามทุเรียนเนี่ยที่ใครจะไปจับไปต้องไปแตะเนี่ย ก็ เป็นคมเนาะ เป็นอาวุธที่คอยปกป้องตัวเราก็กลายเป็นว่าคนอื่นก็จะไม่กล้าเข้าใกล้เพราะว่าเขาได้รับผลกระทบที่ร้ายนั่นเองดังนั้นเนี่ยมันมินเมกับคำว่าแรงน้ำใจการทำอะไรด้วยการที่เขาเรียกว่าเอาเปรียบด้วยนะครับเอารัดเอาเปรียบไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้แต่มันดวงดาวมันบอกแบบนี้ว่ามันตีความหมายได้แบบนี้ว่า โอ้อันนี้ พยากรณ์แบบ advance ขึ้นมากเลยนะครับคือการกระทำที่แบบว่า ทำด้วยความรุนแรงกับคนในสังคมก็กลายเป็นว่าไม่มีใคร ทนกับเราได้เขาก็จะหนีไปหมดทั้งด้วยความที่ร้อนแรงเหมือนไฟเผาเพราะดาวอาทิตย์เนี่ย ดาวอังคารไปอยู่ในเรือนอาทิตย์ถูกไหมครับก็คือ ไฟลามทุ่งอย่างที่บอกไปวอดวายไปหมดคนรอบข้างก็หนีห่างสุดท้ายก็เหลือเพียงลำพังเนี่ยครับก็เหงานะก็ระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับด้วยคือพยายามลดความรุนแรงลดความร้อนรนของเราให้ได้คือมีสติทุกครั้งแล้วเราจะใจเย็นขึ้นนะครับพยายามเอาน้ำเข้ารูปพยายาม เขาเรียกอะไรอะ พยายาม โฟกัส กับสิ่งที่ทำแล้วเราก็จะอยู่ในสตินะครับมีสติก่อนสตาร์ทวิธีแก้นะครับไม่ใช่แปลว่าสตาร์ทรถอย่างเดียวแต่หมายถึงการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ เราทำในชีวิตประจำวันแล้วทุกอย่างจะไปได้ดีทุกอย่างจะไปได้สวยทุกอย่างจะไปด้วยประสบความสำเร็จในอนาคต ถ้าไม่งั้น คือล้มเหลวหมดเลยคือพูดง่ายๆนะครับด้วยความร้อนแรงร้อนเร็วรวดร้อนรุนแรงเนี่ยเพื่อนไม่เอาไม่พอนะ คือผลอาจจะนำความเสียและเสียหายมาสู่ได้ด้วยนะครับเพราะว่า มันก็เหมือนอย่างที่บอกไปว่าไฟเนี่ยมันร้อนแรงมันเผาผลาญในทุกอย่างทุกอย่างถูกมอดไหม้เป็นจุน ทั้งคนอื่นและตัวเราคือพูดง่ายๆว่าเหมือนเทียนนะครับที่ไอ้คือเปรียบเทียบนะเหมือนเทียนให้เห็นชัดๆว่า มันหลอมละลายตัวเองเพื่อให้เกิดแสงสว่างก็หมายความว่าการปลดปล่อยพลังงาน ดาวอังคารที่ร้อนแรงเนี่ยหมายถึงการปลดปล่อยพลังงานที่ร้อนแรงออกมาเลยทำให้ ทุกคนน่ะวายวอดนะครับรวมทั้งตัวเองด้วยก็จะนำความเสื่อมเสียและก็เสียหายมาสู่ตนด้วยนะครับด้วยการที่ไม่รอบคอบเพราะดาวพุธก็เสียทีนี้ดาวอังคารกับดาวศุกร์ย้ายราศีพร้อมกันเนี่ย นอกจากคนไม่ชอบแล้วยังเกิดภัยอีกต่างหากคือมิตรมาเป็นศัตรูได้นะครับต้องระวังเนาะอย่าเซ็นสัญญาอย่าค้ำประกันใครอย่าให้ใครยืมเงินอย่ายืมเงินใครอย่าลงทุนอย่ากู้หนี้ยืมสินในช่วงนั้นเด็ดขาดนะครับ20หน้า20หลังกรกฎาคมเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่า17กรกฎาคมจนถึง23กรกฎาคมนั่นเองนะครับ จากมิตรจะเป็นศัตรูเพราะว่ามันเป็นประคอคู่มิตรแต่เกิดการบังกันของดวงดาวสนิทองศาแปลว่าดาวดวงหนึ่งจะมีแสงแต่ดาวหนึ่งอับแสงนั่นเองคือการทำอะไรที่หลับลวงพรางไม่ชัดเจนทำให้เกิดปัญหาตามมานั่นเองนะครับในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ปกติดีนะเท่าที่พยากรณ์เนี่ยแต่ว่า อาจจะมีรายบ้างในรายเดือนสุดท้ายก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับก็เดือนเดียวอย่าผ่านพ้นนะครับยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ